สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสามตัวของแอดจิรนันท์งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาสองตัวนะครับ มีศูนย์กับสอง หวยออกสองศูนย์สอง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่าน เก้าศูนย์หนึ่ง มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน ตามนี้ครับ เด่นบนเลขเด่นสามตัว อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ครับ ใบนี้เด่นบน เลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลขศูนย์ ศูนย์เข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์ได้เก้ากับศูนย์นะครับ เก้ากับศูนย์ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ แนวทางของแอดจิรนันท์เด่นบน เลขเด่นสามตัวกับสองตัวเนาะ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งตัวเดียวของอาจารย์คูเมือง สูตรของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่านได้เลขหก มาลุ้นกันหกจะมาไหมมาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดี ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์คูเมืองนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลสิบบนคู่คี่ งวดที่ผ่านมาได้เลขคู่นะครับ ก็จะมีเลขศูนย์ทุกท่านที่เข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่ได้เลขคู่นะครับ ได้เลขคู่ มาลุ้นกันตัวไหนจะมาหลักสิบดีครับ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้ สูตรนี้สอนอบนนะครับ เลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขศูนย์ งวดใหม่ได้หกแปดสองนะครับ หกแปดสอง ตามนี้ครับ ใบนี้สอนอบน เลขเด่นสามตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดหวาน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเข้าต่อนะครับมีเลขศูนย์เข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์ทุกท่านแปดเก้าศูนย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแนวทางเด่นบนของแอดหวาน สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดมาจะเป็นแนวทางบินเป็นฝูงของแอดโซยุนะครับเลขเด่นสี่ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบ สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้ เจ็ดหนึ่งสี่ห้าทุกท่านเจ็ดหนึ่งสี่ห้า ใครตามสูตรนี้แคปหน้าจอเอานะครับแนวทางบินเป็นฝูงของแอดโซยุ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางวินสามตัวบนแปดตัวนะครับมาครบ สามตัวบนของแอดบนดินแผ่นฟ้า งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์นั้นหลุดนะครับที่ผมลงให้ก็จะเป็นพื้นสีขาว ใบนี้สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่ งวดใหม่ของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่านเลขวินแปดตัวของอาจารย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชอบก็ตามทุกท่านถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสูตรใหม่ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นรสนเลขเด่นสามตัวของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่ได้หกเจ็ดแปดทุกท่านหกเจ็ดแปด มาลุ้นกันครับตัวไหนจะมาวินบางงวดก็มาสองตัวนะครับ แคปหน้าจอได้เรียงดูได้เพิ่มเติมเนาะ แนวทางเด่นรสนของอาจารย์ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดรสน เลขเด่นสามตัวของแอด lanna งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลขสองทุกท่านเข้าร้อยกับเข้าหน่วย งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขติดรสนของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดทุกท่านหกเจ็ดแปด ตามนี้ครับแนวทางของแอดอารานา ต่อมาจะเป็นแนวทางรอสอนอนะครับ เลขเด่นสามตัวของแอดเก้งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลขสองนะครับเข้าร้อยกับเข้าหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์ วันที่อยู่ตรงนี้ แนวทางเด่นรอสอนอ เลขเด่นสามตัวของแอดเก้ครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทาง สอนอบนเลขเด่นสี่ตัวพื้นหลังสีฟ้า งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสองเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ ก็คือใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้ตัวเดิมนะครับก็คือสอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า วันที่ วันที่งวดใหม่ชัดเจนแล้วนะครับ สิบหกทับสิบ สอนอบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดเก้ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยบนของชายนิรนามอาจารย์มีแนวทางมาให้ สองตัวนะครับนั่นก็คือเลขศูนย์กับเลขแปดครับให้ไวลืมไว แนวทางหลักร้อยบน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสิบบนเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์คนเพชร งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับที่เข้า หวยออกสองศูนย์สอง งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับห้าเจ็ดเก้าศูนย์ ได้ตัวเดิมทุกท่าน แนวทางของอาจารย์คนเพชร มาต่อกันที่แนวทางสิบบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดใบส้ม ขออนุญาตเรียกแอดใบส้มนะครับอาจารย์เจ้าของข้อมูลงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีศูนย์นะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขหนึ่ง สองงวดหลังสุดเข้าอยู่นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด สูตรหลักสิบของอาจารย์ได้เจ็ดเก้าหนึ่งสาม เจ็ดเก้าหนึ่งสามทุกท่านไปเก่งไปลุ้นกันดู ตัวไหนจะอยู่หลักสิบบน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนอบนเลขเด่นสามตัวของแอดวานนะครับแอดวานนเรศวร สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับหนึ่งสามห้าเจ็ด งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของหลวงปู่ชัย ใบนี้เป็นข้อมูลสูตรสอนอล่างบนครับ เลขเด่นของอาจารย์ก็จะมีอยู่สามตัวเป็นสูตรทำมือ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรนี้ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขหกนะครับ งวดใหม่ได้แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม เพิ่มเติมตรงนี้อาจารย์บอกว่าเน้นหน่วยล่างนะครับ เน้นหน่วยล่าง ตามนี้ครับ ข้อมูลแนวทางของหลวงปู่ชัย สูตรสอนอล่างบน เน้นหน่วยล่าง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัวของแอดกัปตัน สูตรของอาจารย์ได้สามเจ็ดเก้า ตามนี้ครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบล่างนะครับ ของหนูน้ำสมายหรือว่าหนูน้ำทิพย์ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลขหก หวยออกหกหกล่างนะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้สี่แปดศูนย์ทุกท่าน สี่แปดศูนย์ ใครรอใครถามหา แคปหน้าจอให้ไวครับ แนวทางเด่นหลักสิบล่าง หนูน้ำทิพย์ งวดใหม่ได้ สี่แปดศูนย์ นะครับ สี่แปดศูนย์ สิบหกทับสิบ จัดไปครับอีกตัวอะไรดี มาต่อกันที่แนวทางของแอดรัฐเกตแก้วสิรินะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเด่นสิบล่างเลขเด่นหกตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหกนะครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย เด่นสิบล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ทุกท่าน ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า วันที่อยู่ตรงนี้ เอาสิบล่างของอาจารย์ไปแล้ว ก็ข้อมูลหลักหน่วยล่างของอาจารย์ไปด้วย หลักหน่วยล่างของอาจารย์งวดก่อนก็มีเลขหกนะครับ สถิติหกงวด แคปหน้าจอไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สิบหกทับสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด่นหน่วยล่างของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า มัดรวมกันดูทุกท่าน แนวทางของแอดรัฐนะครับ สิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ